สวัสดีค่ะ แอดวาน episode นี้มีเรื่อง Bright as the Moon ตอนที่ สาม มาฝากทุกท่านที่รอฟังเรื่องนี้กันอยู่นะคะ ก็ท่านใดที่มีชื่อภาษาไทยของเรื่องก็แนะนำแอดวานมาได้นะคะ เขียนไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ จากเนื้อเรื่องเท่าที่แอดวานดูนะคะ ตอนนี้มี ยี่สิบสอง ตอนเนี่ย Bright as the Moon เหมือนจะหมายความถึงพระเอกของเรื่องนะคะ คือหลงจิ้งนั่นเอง เกิดอะไรขึ้นในตอนที่ สาม บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเปิดเรื่องมานะคะ สองตัวละครก็คือหลงจิ้งแล้วก็ซ่างกวนหมิงยั่วเนี่ย ก็ยังคงอยู่ที่กระท่อมไม้ไผ่ หลังจากซ่างกวนหมิงยั่วฟังหลงจิ้งเป่าขลุ่ยจนกระทั่งหลงจิ้งหยุดเป่าแล้วก็เลยเริ่มพูดคุยกัน ซ่างกวนหมิงยั่วขอให้หลงจิ้งเนี่ยช่วยอินเชียนยั่วกำจัดความผิดพลาดของนาง แล้วก็ได้เตือนหลงจิ้งว่าอย่าลืมธุระ เรื่องหลักที่ต้องทำให้เสร็จก็คือคดีโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์จวนตระกูลมู่รงในปีนั้นเกิดขึ้นเพราะท่านอินคืออินหวังนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่พบหลักฐานเอกสารใดๆที่ศาลต้าหลี่เลย หลงจิ้งได้ยินก็เอ่ยขึ้นว่าเขาจะใช้ให้อินเชียนเย่เนี่ยช่วยหาเอกสารหลักฐานนั้นในคฤหาสน์ของจวนอ๋องอินนะคะเนี่ยก็ตรงนี้ก็มีปมแล้วนะคะ แล้วมันคืออะไรยังไงเคยทำอะไรกันมาเดี๋ยวเราต้องรอกันต่อไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งตอนที่สามนะคะ คนดูอย่างพวกเราก็คงยังมืดมนอยู่นะจ๊ะ ต่อค่ะ ภาพตัดมาทางด้านของนางเอกวินเฉียนเย่อผู้ซึ่งเกียจค้าน แล้วก็เกลียดค้านมาโดยตลอด ต้องการที่จะปกครองบริหารดูแลจวนอ๋องวินแห่งนี้ แน่นอนว่าท่านผู้เฒ่าวินท่านปู่ของนาง ก็จะไม่ยอมยกให้ไม่ทำเช่นนั้นแน่นอน ก็พยายามบ่ายเบี่ยงวินเฉียนเย่อไปเรื่อยๆ โดยเหตุผลก็คือฮ่องเต้พระองค์แรกเนี่ยตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์มา ก็ได้มีราชโองการว่าฮองเฮาของฮ่องเต้จะต้องมาจากตระกูลวินเท่านั้น ดังนั้นวินเฉียนเย่เนี่ยเกิดมาก็เพื่อที่จะเป็นชายาของรัชทายาท เกิดมาเพื่อเป็นองค์หญิง เป็นฮองเฮาในอนาคต เดี๋ยวก็ต้องย้ายไปอยู่ในวังหลวงที่มีการตกแต่งอลังการสวยงาม กว่าที่จวนเมคานี้ตั้งเยอะ โดยเหตุผลของท่านปู่นี้ก็เข้าไปทำให้อินเฉียนเย่นางเอกเนี่ยก็ถึงกับพูดโต้แย้งไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าจอก็คือไม่ได้จะมาดูแลคฤหาสน์ของอินหวังแล้วค่ะ เพราะว่าต้องเข้าวังนั่นเอง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่อินเฉียนเย่มาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ แล้วก็ฮองเฮานะคะ เมื่อฮ่องเต้และฮองเฮาเห็นถึงความกระโดกกระเดกไม่พร้อมของอินเฉียนเย่แต่นางต้องเกิดมาเพื่อมาเป็นฮองเฮาดังนั้นอินเฉียนเย่ต้องหาคนมาสอนหลงจิ้งเขาจึงรีบเสนอแนะตัวเองที่จะเป็นผู้สอนอินเฉียนเย่เองฮ่องเต้ได้ยินดังนั้นก็รู้สึกวางพระทัยแล้วก็พอพระทัยเป็นอย่างมากเพราะเขารู้สึกวางใจ ผู้เคร่งครัดอย่างหลงจิ้งเป็นอาจารย์สอนเองจึงมอบอินเฉียนเย่ให้กับหลงจิ้งสอนแต่อินเฉียนเย่นางก็โวยวายใหญ่นางคัดค้านแต่ก็ไม่เป็นผลอันใดนางจึงต้องกลับไปเก็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปเรียนกับหลงจิ้งและไปพักอยู่ที่คฤหาสน์จวนของหลงจิ้งเลย หลงจิ้งเขาเคยเห็นอินเฉียนเย่ขี่ม้าตัวเดียวไปไหนมาไหนกับเย่ชิงหรานดังนั้นด้วยความหึง หลงจิ้งจึงส่งคนนำรถม้าประจำตัวของเขาไปรอรับอินเฉียนเย่จนถึงหน้าจวนของอ๋องวิน และในก็คือจะได้เดินทางมาที่คฤหาสน์จวนตระกูลมู่ตระกูลหลงเนี่ยแหละค่ะของของหลงจิ้งได้อย่างดูดีมีแบบแผนนะคะ อินเฉียนเย่พร้อมกับคนรับใช้ประจำตัวคือชายเหลียนสะพายกระเป๋าเป้นะคะถุงผ้าลายดอกไม้เมื่อมาถึงคฤหาสน์ของหลงจิ้งแล้วเนี่ยอินเฉียนเย่ก็เห็นการตกแต่งของคฤหาสน์แล้วก็โอ้โหมีแต่ของล้ำค่าทั้งนั้นเลยเปรียบเทียบได้กับแบบเปรียบเสมือนราชวังที่สวยงามและร่ำรวยมากจนอินเฉียนเย่ก็ยังพูดไม่ออกก็คือพระเอกรวยจนนางเอกอึ้งเลยนะคะ อินเชียนเย่ก็ถามเซียนเกอคนรับใช้คนสนิทของหลงจิ้งว่าได้ข่าวว่าที่หอหนังสือของที่นี่มีหนังสือมากมายเลยที่แม้แต่ในพระราชวังก็ยังไม่มี เชียนเกอคนรับใช้ก็ได้กล่าวขึ้นว่าท่านต้องถามท่านหลงจิ้งและต้องได้รับอนุญาตจากเขาก่อนถึงจะเข้าไปในหอสมุดนั้นได้ อินเชียนเย่นางเอกได้ยินก็ครุ่นคิดเพราะนางเชื่อมั่นว่าในหอหนังสือนั้นน่าจะมีหนังสือที่มีข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับการเดินทางผ่านห้วงเวลานางทำหน้าแบบข้าต้องเข้าไปในหอสมุดนั้นให้ได้ จากนั้นภาพตัดมาที่ขุนนางใหญ่อำมาตย์เล้งที่เป็นที่เป็นคนที่สงบแต่ว่าโหดเหี้ยม ส่วนลูกชายของเขาเองเอ่อเล่งเจ้าจั๊วผู้ที่ไม่สามารถเก็บอารมณ์แล้วก็ความคิดของตัวเองไว้ได้เลยพอลูกตระกูลเล้งนี้ช่วยกันผลักดันองค์ชายสามให้ได้ขึ้นครองราชย์แต่ตอนนี้องค์ชายสามหมดสิทธิ์ไปแล้วแบบเหมือนถูกยกเลิกไปนานแล้วฮ่องเต้ไม่ได้องค์ชายสามอยู่ในสายตานั่นเอง ดังนั้นพวกเขาจึงได้เขียนจดหมายมาแจ้งอำมาตย์เล้งเนื่องจากว่าเล้งเจ้าจั่วและก็ชินอินหนิงเป็นผู้ที่คุมกองกำลังทหารทั้งภายนอกและภายในเมืองหลวงดังนั้นเขาจึงส่งโสมจินเสงอายุกว่าพันปีเรียกว่าโสมสีม่วงนะคะอายุเป็นพันปีมาให้แก่ทางตระกูลฉินชินอินหนิงไม่ได้ปฏิเสธเล่งเจ้าจั่วซึ่งเป็นผู้ซึ่งได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการโดยการคุ้มครองจากท่านพ่อของนางนั่นเอง จากนั้นเล้งเจ้าจั่วก็ล้อเลียนความหลงไหลของชินอินหนิงที่มีต่อหลงจิ้งโดยเอ่ยขึ้นว่าดอกไม้ที่ร่วงหล่นจงใจไหลอย่างไร้ความปาณีก็คือจงใจล่วงหล่นลงมานะคะอย่างไร้ความปาณีจากธรรมชาติก็คือเทียบได้ว่าหลงจิ้งไม่สนใจดอกไม้ก็คือชินอินหนิงนั่นเองค่ะนิโสมม่วงพันปีเหล่านี้นะคะก็สัมผัสได้ถึงความรักของชินอินหนิงแล้วก็ชินเซียงบิดาของนางค่ะก็ย้อนกลับไปในตอนนั้นคือสองคนพ่อลูกนะคะนั่งคุยกันคือท่านแม่ของชินอินหนิงเนี่ยต้องการโสมม่วงพันปีมาตลอดชีวิตเพื่อรักษาอาการป่วยแต่ชินเซียงนะคะได้อุทิศมันให้กับฮองเฮาไปซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็นำไปสู่ความตายของแม่ของชินอินหนิงความผิดนี้ยังอยู่ในใจของฉินเซียงพ่อของฉินอินหนิงมาโดยตลอดในอดีตเขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับงานบ้านเมืองแต่ตอนนี้เขาแค่หวังว่าเขาจะได้เห็นอนาคตที่ดีของลูกสาวให้ลูกสาวของเขาชินอินหนิงได้แต่งงานมีชีวิตที่ดีทั้งคู่พ่อและลูกนั่งน้ำตาไหลด้วยความรักที่มีให้กัน จากนั้นภาพตัดมาทางด้านหลงจิ้งเขาให้อินเชียนเย่อฝึกคัดลายมือแต่อินเชียนเย่อขี้เกียจสุดๆและอู้สุดๆเมื่อหลงจิ้งเห็นดังนั้นจึงลงโทษนางให้คัดอักษรไปร้อยรอบซึ่งอินเชียนเย่อไม่พอใจเป็นอย่างมากแต่หากนางอ้าปากเถียงหลงจิ้งก็จะเพิ่มจำนวนครั้งในการฝึกคัดอักษรให้มากขึ้นเรื่อยๆจนอินชินเย่อยอมสงบปากสงบคำลงแต่นางยังคงไม่ยอมแพ้นางได้วางกับดักเอาไว้เล่นงานหลงจิ้งโดยการที่ทำถุงแป้งไว้หลายขนาดโดยเล็งถุงแป้งไว้รอหลงจิ้งต่อมาเมื่อหลงจิ้งต้องกลับมาตรวจงานที่ได้มอบหมายให้กับอินเชียนเย่เขียนทันทีที่หลงจิ้งเปิดประตูเข้ามาถุงแป้งก็ถูกเหวี่ยงเข้ามาที่หลงจิ้งทันทีแต่ถุงแป้งชุดแรกและชุดที่สองหลงจิ้งสามารถหลบได้ด้วยฝีมือวิชาตัวเบาอันเป็นเลิศแต่ผงแป้งที่อินเฉียนเย่ใส่ไว้ในหมอนใบใหญ่ที่ถูกเหวี่ยงตรงมายังหลงจิ้งในท้ายที่สุดถึงแม้ว่าหลงจิ้งจะใช้ฝ่ามือทำลายไอ้หมอนลงนั้นลงได้แต่ผงแป้งที่อยู่ในหมอนก็คละคลุ้งแล้วก็เปื้อนเปรอะไปที่หน้าและร่างกายของหลงจิ้ง หลงจิ้งทำหน้าแบบเข้มเลยนะคะส่วนนางเอกก็กลั้นหัวเราะไว้อย่างเต็มที่ในขณะนั้นเององค์หญิงเย่ ชิงหนวนเดินทางมาถึงวังหลวงเพื่อมาเยี่ยมหลงจิ้ง เมื่อรู้ว่าอินเฉียนเย่อยู่ที่นี่ด้วยก็นางก็สนใจมากนะคะสำหรับหลงจิ้งแล้วเพื่อสอนวิชาอินเฉียนเย่หลงจิ้งจึงต้องรับหน้าที่เป็นผู้ปกครองคนที่สามของอินเฉียนเย่แต่สำหรับอินเฉียนเย่แล้วนางไม่เคยยอมรับว่าหลงจิ้งเป็นอาจารย์ของนางดังนั้นนางจึงมักจะทำอะไรโดยไม่ขออนุญาตหลงจิ้งแต่อย่างไรก็ตามหลงจิ้งก็อ้างเอาคำสั่งของฮองเฮาและคำสั่งของฮ่องเต้มาเพื่อกดดันนะคะก็คือกดอินเชียนเย่เอาไว้นั่นเองอินเชียนเย่อยากจะกรีดร้องออกมาแต่ก็ต้องอดกั้นเอาไว้ องค์หญิงเย่ชิงหนวนเสนอให้อินเชียนเย่เนี่ยเรียนพินสิเรียนหมากล้อมด้วยแล้วก็ประดิษฐ์ตัวอักษรอินเชียนเย่ไม่อยากเรียนรีบเข้าไปจับแขนของหลงจิ้งเป็นแขนเสื้อนะคะหลงจิ้งมีปฏิกิริยาโต้ตอบอย่างรวดเร็วแบบมองแบบว่าห่างออกไปสามฟุตห่างจากข้าสามฟุต <laughs> หลงจิ้งเอ่ยขึ้นว่าเริ่มฝึกเรื่องมารยาทก่อนเลยเจ้าน่ะก็โดยการที่สอนให้อินเชียนเย่นะคะเริ่มมารยาทด้วยการเดินค่ะเดินแบบกุลสตรีหลงจิ้งให้อินเชียนเย่ใช้ถ้วยวางไว้บนศีรษะแล้วก็เดินอินเชียนเย่เป็นคนใจร้อนนางเดินแล้วถ้วยก็หล่นจากศีรษะของนางลงมาแตกตลอดเวลาจนอินเชียนเย่นางก็ใจร้อนมากขึ้นทุกทีทุกทีแล้วก็ประชดหลงจิ้งโดยการที่เดินไปก็สะบัดหัวไปให้ชามมันหล่นลงมานะคะแตกหมดเลยค่ะอินเชียนเย่นางรู้สึกกระหยิ่มยิ้มย่องที่สามารถต่อต้านหลงจิ้งได้แล้วตอนนี้ชามก็จะหมดแล้วด้วยแต่คาดไม่ถึงว่าเพียงไม่กี่วินาทีถัดมานั่นเองถ้วยใบใหญ่มากก็ถูกนำมาวางเรียงไว้บนโต๊ะเพื่อให้อินเชียนเย่นางใช้สำหรับวางไว้บนศีรษะเวลาเดินอินเชียนเย่นางคล่ำครวญอย่างไม่รู้จบเลยทีเดียว หลังจากเสร็จสิ้นการฝึกมารยาทการเดินแล้วเซียนเกอคนรับใช้คนสนิทของหลงจิ้งก็ได้พูดคุยกันเซียนเกอเอ่ยขึ้นว่าเขารู้สึกว่าหลงจิ้งฝึกเอ่ออินเชียนเย่เนี่ยรุนแรงเกินไป คือฝึกหนักเกินไปนะคะหลงจิ้งก็ได้ยินแล้วก็เลยพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าเขากำลังคิดถึงอนาคตของอินเชียนเย่ ก็คือต้องฝึกหนักตอนนี้นางจะได้สบายในตอนหลังในขณะเดียวกันนั้นเองด้านอินเชียนเย่นางกำลังบุกเข้าไปในห้องสมุดที่มีหนังสืออยู่มากมายนางดูนางก็ดูไปเรื่อยๆนะคะโดยมีฉายเหรียญมาคอยดูต้นทางค่ะนี่นางก็ต้องการหนังสือที่สามารถบอกวิธีกับโลกปัจจุบันได้นั่นเองอินเชียนเย่ค้นหาหนังสือมาเรื่อยๆจนมาเห็นหนังสือที่เขียนไว้ว่า การปลุกโลกนะคะ การตื่นของโลกนั่นเอง แต่มันอยู่ที่ชั้นบนของชั้นหนังสือ ทำให้อินชิงยั่วที่นางก็เตี้ยค่ะ ก็พยายามยืดตัวคว้าหนังสืออย่างสุดๆแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถจะหยิบหนังสือเล่มนั้นลงมาได้ ทันใดนั้นเองหลงจิ้งค่ะ ก็หยิบหนังสือเล่มนั้นลงมาหลงจิ้งสงสัยว่าคนอย่างอินเชียนเย่เนี่ยนะนะ มาที่ห้องสมุดมาทำไมกัน แบบเจ้ากับห้องสมุดคือมันดูไม่เข้ากันนะคะ อินเชียนเย่รีบแก้ตัวว่านางมาที่นี่ก็เพราะว่าจะมาอ่านหนังสือไง มาศึกษาให้มากขึ้น แต่หลงจิ้งเขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อนะคะ อินเชียนเย่ก็ไม่อยากจะโต้แย้งอะไรแล้ว จึงพยายามแย่งเอาหนังสือไอ้เล่มนั้นจากมือของหลงจิ้งมาให้ได้ค่ะแต่ก็แย่งไม่ได้นะคะ แย่งกันไปแย่งกันมานัวนัวพัวพันกันอยู่ค่ะ อินเชียนเย่จึงเล่นใหญ่มากนะคะ ผลักหลงจิ้งให้หงายหลังเลยค่ะ ไปชนกับชั้นหนังสือขนาดใหญ่ทั้งชั้นล้มลงไปเลย ร่างของอินเชียนเย่ก็ล้มตามร่างของหลงจิ้งไปด้วย ทำให้ทั้งคู่ริมฝีปากชนกันในท่านอน โดยหลงจิ้งอยู่ด้านล่าง อินเชียนเย่อยู่ด้านบน ซึ่งก็จังหวะนั้นนะคะ เป็นจังหวะนรกมากเลยค่ะ ที่เซียนเกอค่ะ คนสนิทของพระเอกนะคะ เปิดประตูเข้ามาในหอหนังสือพอดี แล้วก็ได้เห็นภาพที่ทั้งคู่เหมือนกำลังกอดจูบกันอยู่ เซียนเกอก็รีบขอตัวออกจากห้องไปโดยทันทีนะคะ อินเชียนเย่รู้ตัวก็รีบเด้งตัวเองขึ้นมา แล้วก็หยิบหนังสือเล่มนั้น แล้วก็วิ่งออกไปจากหอสมุดทันที หลังจากกลับมาถึงห้องพักแล้ว อินเชียนเย่รู้สึกเสียใจกับการที่จูบแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนกับหลงจิ้งนะคะ ก็คือว่าเอ๊ะนางเสียจูบแรกอะไรของนางไปหรือเปล่า นางพยายามสลัดภาพเหตุการณ์ตอนจูบกันออกไปจากหัวค่ะ จากนั้นนางก็ตั้งใจเปิดดูหนังสือการตื่นของโลกที่นางได้มานะคะนางพบหนทางที่จะย้อนเวลากำหนดให้ไปในอนาคตได้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว ซึ่งจำเป็นที่จะต้องรวบรวมสมบัติทั้งสามเข้าด้วยกันก็คือมีมังกรหยกขาว มีเหล็กเย็นพันปี และมีการเกิดใหม่ของนกฟีนิกซ์นะคะ ก็คือมีเหมือนกับเลือดของฟีนิกซ์อะไรอย่างนี้ แต่แล้วอินเชียนเย่ก็พบว่า เอ๊ะ หนังสือมันถูกตัดขาดไปส่วนหนึ่งอินเชียนเย่ก็บ่นใหญ่เลยค่ะว่า เอ๊ะ แล้วนางจะไปตามหาของวิเศษทั้งสามนี้ได้ยังไงนะ แล้วทำไมข้อมูลมันถึงหายไปส่วนหนึ่ง จากนั้นภาพก็ตัดมาทางด้านเซียนเกอที่ตอนนี้ประคองหลงจิ้งไปที่บ่อน้ำพุร้อน เพราะว่าพิษเย็นในร่างกายของหลงจิ้งกำเริบนะคะ แล้วในตอนนี้เองพวกเราก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าไอ้พิษเย็นของพระเอกเนี่ยมันจะกำเริบได้ทันทีที่อยู่ใกล้สตรีนะคะ คือมันถูกกระตุ้นด้วยผู้หญิงนั่นเอง นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมหลงจิ้งถึงไม่ยอมให้ผู้หญิงเข้าใกล้เขาได้ภายในระยะทางสามฟุตค่ะ วันรุ่งขึ้นหลงจิ้งมาหาอินเชียนเย่เพื่อตรวจสอบการเรียนรู้ของอินเชียนเย่อินเชียนเย่นำภาพวาดที่นางภูมิใจมากออกมา present ให้กับหลงจิ้งดู ภาพหนึ่งเป็นภาพของหลงจิ้งที่นางวาดนะคะ ก็ดูเป็นอาจารย์ผู้ชายดูแก่ๆค่ะ และอีกรูปหนึ่งนะคะ เมื่อหลงจิ้งเห็นเนี่ยว่าเป็นรูปของคนขี่ม้าอยู่ ภาพระหว่างเย่ชิงหรานที่ขี่ม้าตัวเดียวกันกับอินเชียนเย่ก็ลอยขึ้นมาในหัวของหลงจิ้งทันที ทำให้หลงจิ้งรู้สึกหึงมากค่ะ ก็ฉีกรูปนะคะของรูปไอ้คนขี่ม้าของอินเชียนเย่เนี่ยขาดออกเป็นสองท่อนทันทีเลย อินเชียนเย่งงไปเลยค่ะ โวยวายแล้วก็กำลังจะมีเรื่องกัน แต่ทันใดนั้นเองแม่นางฉินอินหนิงได้ยกกล่องโสมสีม่วงพันปีเพื่อมามอบให้กับหลงจิ้ง แต่หลงจิ้งทำหน้าตาเย็นชาเฉยชามากเลย ปฏิเสธ ปฏิเสธนางนะคะ แล้วบอกว่าเนี่ยเป็นเวลาที่กำลังสอนอินเชียนเย่อยู่ ไม่ใช่เวลาสำหรับรับแขก ไม่รู้กฎของแบบเอ่อของเขาหรือไงนะคะ คือมันเป็นกฎของเขาอะไรเงี้ย แม่นางฉินอินหนิงก็น่าเสียไปเล็กน้อยเลยค่ะ แล้วก็กล่าวขออภัยที่มารบกวนในเวลานี้ จากนั้นนางก็จึงได้วางกล่องโสมสีม่วงพันปี เอาไว้ให้หลงจิ้งบนโต๊ะด้วยนอกจากนั้นสายตาของแม่นางฉินอินหนิงก็ยังเหลือบไปมองเห็นรูปวาดบนกระดาษที่นางก็มองออกว่าเป็นภาพของหลงจิ้งที่อินเชียนเย่น่าจะเป็นคนวาด แม่นางฉินอินหนิงเก็บความไม่พอใจไว้ในใจ แล้วก็เดินออกไปทันทีนะคะ คือฉินอินหนิงเนี่ยนางเป็นคนที่หลงรักหลงจิ้งมากๆเลยค่ะ นางก็เลยไม่ชอบอินเชียนเย่นะคะ เมื่อแม่นางฉินไปแล้วเนี่ยอินเชียนเย่นางเอกของพวกเรานางก็รีบเดินเข้ามาด้วยความอยากรู้อยากเห็นค่ะ มาเปิดกล่องดูว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วก็เห็นว่าโอ้มันคือโสมสีม่วงพันปีหายากมากๆเลย ถือว่าเป็นสมบัติล้ำค่ามาก นางจึงถือโอกาสนี้ถามคำถามหลงจิ้งเลย คือถามถึงเรื่องของสมบัติที่มีชื่อว่ามังกรหยกขาวและเหล็กเย็นพันปี ว่าหลงจิ้งเคยได้ยินไหมหลงจิ้งก็ถามนางขึ้นว่าแล้วทำไมนางถึงต้องการสมบัติพวกนี้ล่ะ จบตอนที่สามแล้วนะคะ <laughs> เรื่องนี้ก็สนุกดีค่ะ ก็ผู้ชายก็หึงแรงกันทุกคนเลยนะคะ ส่วนผู้หญิงของพวกเรานางเอกเนี่ยอินชินเย่นางยังใสๆอยู่ค่ะ นางยังไม่ได้คิดเรื่องความรักนะคะ นางคิดแต่ว่าทำยังไงนะ นางถึงจะกลับไปยังโลกของนางได้นะคะ ไปเป็นหลี่อินได้ก็เดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้อินเชียนเย่นะคะ ค้นหาวิธีทางกลับไปยังโลกปัจจุบัน ใน episode หน้านะคะ ตอนที่สี่ค่ะ เดี๋ยวเราพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ